ลำไยถูกมากค่ะเพื่อนๆช่วงนี้เรามาทำน้ำลำไยกินกันนะคะ เพราะว่าแปรรูปเป็นน้ำลำไยนี่จะกินดีกว่าเป็นลูกเนาะเพราะบางคนกินแล้วก็ร้อนในดูตามภาพเลยค่ะเพื่อนๆค่ะทำแบบนี้กันเลยนะคะ ชีวิตไม่มีกับการว่าสิ้นสุดกับการจะแต่งบ้านนะเพื่อนๆ บอกแล้วอย่าปล่อยให้ข่อยว่างงาน มันเป็นจังไดบัดทีนี้ <laughs> มีอะไรจะมาอวดเพื่อนๆอีกแล้ว เห็นบ่นี่ <laughs> เหลียวเบิงในครัวแล้วบ่สร้างสรรค์หน่วยตาเลยค่ะเพื่อนๆค่ะบัดทีนี้วรภาก็เลยหาแนวเสียเงินอีกแล้ว แต่ว่าอยู่ในวงเงินจำกัดเด้พูดถึงอะราคาไม่แพงบอกเลย <laughs> สุดยอดเลย ชอบ อันนี้ชอบชอบมากๆเลย เบิ่งเด้อข่อยสิประกอบให้ซุมหมู่เจ้าเบิ่งวันนี้ฝรั่งจะทำเกินหรือว่าวัลภาจะทำเกินซุมหมู่เจ้าข่อยก็หมุนหน้าตำหลังหมุนหลังตำหน้าสไตล์ข่อยเนาะ ผู้หญิงตัวคนเดียว ผู้หญิง ทำตัวอ่อนแอต่อหน้าผัวนะต้องเบิ่งที่แต่ว่าลับหลังนี่ปะเถอะเข้มแข็งคือหยังแน่ๆกุลสตรีที่รักสนุกพูดแล้วข่อยเบิ่งดูเจ้าเบิ่งไปเพลินๆไปแล้วครับ ฟังข่อยพากไปนี่เห็นบ่นี่มันยืดได้หดได้ดีมากเลยอะ ชั้นวางไมโครเวฟเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าข่อยไอ้สั่งมาแบบสั้นเดียวมันมีรางหลายอย่างหลายแนวแต่ว่าข่อยเอามาแค่อย่างสั้นเดียวเนาะข่อยก็เห็นมันรกหูรกตานะ ในครัวบ้านข่อยนั่นน่ะเขาก็หมุนไปหมุนมาได้มีน็อตมีสกรูอีหยังสิเขาก็บอกวิธีการเฮ็ดมาอย่างเรียบร้อยข่อยก็เป็นคนสลาดผู้หนึงละไป <laughs> จักสลาดหรือว่าสลาดหรือว่าสลาดเลี้ยงเอาเปรียบผัว แต่ว่าเลี้ยงอันของผู้อื่นนี่ข่อยก็บ่รู้จักนำดอกข่อยขี้คร้านไปฟังเพราะว่าข่อยมักอยู่ตัวคนเดียวนะข่อยมักแบบจังซี่นะใส่ชีวิตกุกกุกกักกักอยู่ผู้เดียวข่อยนะเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่าเล่นคลิปมานี่ม่วนอีหลีเด้เพราะว่าหยังได้ระบายนะ ระบายออกไปในคลิปนี่แหละ ไปมาหาสู่กันบ่ได้ดอกเฮาอยู่แต่ในคลิปฮู้จักกันในคลิปก็พอแล้วเพื่อนๆ <laughs> เบิ่งข่อยประกอบด้วยนี่ปัดจ้าสุดยอดอีหลีเพื่อนๆเอ้ยหมุนไปหมุนมาบัดเจ้ามันแข็งแรงตัวเพื่อนๆ ราคาเท่านี้มันแข็งแรงนะบอกให้นะ ใส่ขาตั้งแล้วบัดทีนี้เตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมที่จะไปวางแล้วบัดทีนี้หันวางแล้วมันสิงามบ่ซุมผู้เจ้าว่ามันก็สิเรียบร้อยขึ้นแล้วเนาะจากครัวที่วางอิมริเคขะของข่อยนะ ครัวข่อยก็หึงแบบนั้นเห็นบ่นี่อันนี้มีแนวฮอดแฟนทับพี่ซุมผู้เจ้า อีหลีว่าแนวแขวนทัพพี โอ้ย เฮ็ดได้อีหลีว่าวัลภา เธอนี่มันเก่ง เธอมันสุดยอดนะวัลภา ฉันยกโป้ให้เธอเลย ไป เอาไปวางได้แล้ววัลภาจ๋า ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เพื่อนๆ จะได้ชื่นชมกับวัลภาด้วยไง ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของแม่บ้าน ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปวัลภา กดติดตามด้วยนะ